มาแล้วมาแล้วแกงเห็ดมาแล้ว กินเยอะๆนะคะ
อืม
แกงเห็ดมาแล้วแม่เอาแกงแต่ปลาเทศเสน่ห์ให้นะ
โอ้ยพอค่อย เออใช่ไหม
นี่นะคะ
เอาอันนี้เด้อลูกเด้อมันสิความใจเจ้าของเออนี่ละคอยเฮ็ด
แกงเห็ดอะไรลูก
แกงเห็ดสามขอนจ้า
นี่แหละแนวคอยชอบเออ
แกงเห็ดอะไรนะ
อืมแซ่บแซ่บ
โอ้สามกรอบ
อืมแซ่บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราชแบรนด์ Official นะคะ
กุ้งอะไรนะกุ้งอะไรนะ
ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ไม่ใส่นี่
เรื่องกูว่า
อันนี้เขาเอิญเรื่องผู้ว่าจ้ะ
หนึ่งจุดเจ็ด
อันนี้คือตรงที่พ่อมาหาปลานะคะพ่อเพิ่นก็จะพายเรืออยู่อ่าวตรงนู้นแต่ตรงนี้พ่อเพิ่นบ่มาเดี๋ยวจ้ะพ่อเราบ่มาตรงนี้
ไหน
พ่อนี่
มาหมดเลย
เอามาเบิดเลยบอก
มาหมด
ว่าย่านบอก
อย่างไหนมากับมูอะไร
อ๋อพ่อมากับเพื่อนนะคะ
มาหมดนี่มาถึงอยู่นี่ยังเสียแล้วก็จะไปถ่ายรูปหมดเลยล่ะ
อร่อยไหมคะ อ๋อ ก็สั่งหลายอย่างอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะ อาหาร
หมดเลยเดี๋ยวได้
อาหารก็มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเพราะว่าเขา
อันนี้ใช่ไหม ใช่ของพี่ไหมนี่ เออ เลิศนะคะ ของนี้คือมาแล้วค่ะ มาแล้วส้มตำอ่ะ
เออมูตำกุ้งมากินกันนะ
ส้มตำ
เดี๋ยวมาลืมเรื่องไปแล้วนะ
แกงไตปลาอันเดียวติ
ไม่ลืมอะไรไม่เว้นในหลักชั่วปลา
เอาแกงไตปลาใส่ถ้วยอันมาอีกด้วยจ้ะ เพิ่ม แมน เพิ่มแกงไตปลา นะคะ สวัสดีเก้าสิบห้าท่านนะคะ นะคะ ไม่ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยได้พาแม่กับพ่อมากินข้าวปันไดจ้านะคะ เราดูแลคนอื่นได้เราก็ต้องดูแลพ่อกับแม่เราด้วยนะคะทำงานยี่สิบวันพุทธพ่อป่ามาหาเจ้าหรือว่าเจ้าตือแขบอลบอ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 เราดูแลคนอื่นได้เราก็ต้องดูแลพ่อกับแม่เราได้นะคะเราหนูจะทำงานยี่สิบวันกลับมาพักที่บ้านสิบวันนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าหนูไม่ได้อ่านก็ขอโทษด้วยมาทานข้าวนะคะป้าลิศให้กำลังใจพี่นีเบียงคำสวัสดีค่ะพี่สัตย์ศรีพิมพ์พี่ลีลาพี่พัฒน์พี่บุญมีพี่ยุพาวันถ้าโทรศัพท์ร้อนดับไปก็ดับไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปดูอีกเครื่องนึงค่ะนะคะ นะคะ เคซี่กินขนมจีนแล้วคิดถึงสลีน่าใช่ค่ะคิดถึงพี่หนูนามากเลยเดี๋ยวพี่หนูนามาเที่ยวจะให้มาที่นี่นะคะวิวสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะขนมจีนแซ่บบ้าจ้าคุณแม่แม่พ่อพ่ออร่อยไหมคะ มุมนี้น่าจะชัดกว่ามุมเมื่อกี้นะคะ นะคะ
แบบรู้
แซ่บนะคะแซ่บมากเลยนะคะ
พ่อกินยังกระแซ่บ
มาเด้ อนะคะ
ก้มหน้าก้มตา
ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวค่ะนะคะ
แม่นพ่อกินยังกระแซ่บ
ถ้าโทรศัพท์ร้อนก็ดูในคลิปเอานะคะ เนวัสดีร้อยสองท่านจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนคะที่ขนมจีนกู่ทองค่ะนะคะร้านขนมจีนกู่ทองพี่คิม พี่พัดพี่ประภัย
ทำเชิงยืนกาฬสินธุ์
เชียงยืนกาฬสินธุ์ค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ
โอ้ขอนแก่นกาฬสินธุ์ลืมข้าว
ทานเยอะๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาข่อยขอนแก่นกาฬสินธุ์
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเพราะว่ายังไม่เที่ยงเลยนะคะ มีหลากหลายมุมให้นั่งนะคะ จะเป็นโซนตรงนู้นก็ได้นะคะ นู่นเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลัง อันนี้ของใครบ้างเนี่ย อ๋อมีแต่แกงไตปลานะ ใช่ขอบคุณกันแล้วถ้าเป็นบ้านเป็นหลังตัวนู้นคือไม่ได้จองถ้าจะไปนั่งก็ไปนั่งเลยใช่ไหม นะคะลืมพาพ่อกับแม่ไปนั่งบ้านหลังนู้นแต่นั่งนี่แหละรับลม
อืมครับ
ทานเยอะๆค่ะ ถ่าย
บ่เคยจะไป
ถ่ายคลิปอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศของร้านค่ะ บรรยากาศของร้านดีมากๆเลยนะคะ ห้องนั้นก็จะเป็นห้องแบบ ไม่ไม่ได้ วี ไอ พี หรอกค่ะ แล้วเราแล้วแต่เราจะเลือกนั่งที่ไหนนะคะ ห้องนั้นก็ได้มีปลาด้วยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์พ่อกับแม่ไม่ได้พาพ่อกับแม่มานานแล้ว ไม่ได้พาพ่อกับแม่มานานมากเลยนะคะ นี่แหละความสุขของพ่อแม่มากินข้าวใช่ค่ะ วันนี้กินข้าวพร้อมหน้าเลยขอบคุณพี่บันนีพี่พินซินีแม่แซ่บบอ
มันมาไหนน้อง
อย่าเพิ่งกินเยอะสั่งเยอะอยู่
มีน้องใต้คนหนึ่ง
พี่ประภัยมากด้วยจ้า เอฟซี
มีน้องใต้คนหนึ่งเรียนงามมาก
น้องชายหนูไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็รอกับข้าวมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวสิมาเรียนอยู่ดอกเรียนมื้อใด
ครอบครัวนี่ว่ามีว่ามีคนนี้มีน้องใต้
ครอบครัวนี้ก็อุ้ยมันสารพอเบิดไปนั่น
อืม
ตั้งไว้เห็นหยัง
อืมถือว่าไง
เบิดแล้ว
อืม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 
ครอบครัวนี้ก็จะไม่จะจะจะมีหลายคนนะคะ
อย่าไปตั้งไว้ไกลเขาของทุกอย่างออกขึ้นมาเถิง
อืมมันไปเห็นแล้ว
เอาขึ้นว่าได้มันสิติดกับสิทธิ์ปล่อยเออนะคะ นะคะ เอฟ ซี มานะคะ
กลับมาหาอยากกินจุ่มอะไร ที่บ้านอยากกิน
กินเลย อร่อย
บ่บ่เรานะ
อ่ะ
ยัง
อืมอร่อยมาก อืมอืม อืม
พอแล้วก็เดี๋ยวผมมาหมดแล้ว
อร่อยไหมคะ
ครับ
แซ่บ
กินได้เนี่ย
อืม
หมูมึงครับแล้ว
อืม
ไม่ไร
อร่อยค่ะเดี๋ยว
เจ้าเขาเจ้ามาหานะ
หืม
เขาเจ้า
เอานี่ดิ
เราสั่งให้
บ่มันสิรับอันใจปลาว่าได้
จานเดียว
อืม
เอาข้าวเจ้านี่นั่ง นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ที่ข้าวสวยที่หนึ่งนะคะ
ข้าวสวยที่หนึ่งลูก
ก็ ก็บอก อืม ขามาไหนนะ นะ
อืมจิ้มกินเป็น
แซ่บป่ะ
น้ำมันมาได้ดี
หืม สวัสดีทุกท่านนะคะ มาขอนแก่นได้ไปกินขนมจีนกู่ทองสัปดาห์ที่แล้วก่อนกลับกทมอร่อยมาก มาแล้วมาแล้วนะคะ กินให้เยอะๆนะพ่อกับแม่ อันนี้คืออะไรนี่
ขออนุญาตนะ อันนี้เป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ยังก่อน
ห่อหมกห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนอันนี้ลาบหมู
ลาบหมูนะคะ
เอาหมกมะพร้าวอ่อน
อันนี้ห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะ
ห่อหมก
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนทะเลขยับไปค่ะ กินเยอะๆค่ะ บอกแล้วว่าอาหารเยอะ กินเยอะๆเลยพ่อ นะคะ เป็นทางผ่านร้านนี้แต่ไม่เคยแวะกินแวะกินบ้างนะคะ อร่อยมากค่ะ พี่ประหยัดพี่เฟิร์นนะคะ มาด้วยจ้านะคะ โอ้ยถ้าโทรศัพท์ร้อนก็ไปดูคลิปเอานะคะ สวัสดีค่ะ พี่มัจจุราชมากินข้าวค่ะร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะคะ พี่รองบุญศรีสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ กินข้าวกันด้วยจ้า กินเยอะๆนะคะ นี่
ก็คือว่ากินเขาวะ
อ่ะ อันนี้ขยับไป อร่อยมากค่ะ อันนี้อะไรลูก
สวยค่ะ ข้าวสวยลูก
ข้าวสวย
อืมเอาซ้ำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อร่อย ร้อนๆเลยค่ะ อืมอืม ขึ้นมา กับข้าวสวยตับ
กุ้งแช่น้ำปลาเด้อ
หนูมาด้วยกันเราไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะ เพราะเราครอบครัวเดียวกัน ใช้ก็ได้
โอ้ยแล้วไปก็เอาลาบหมูเขามา แล้วเขากัน
อ๋ออันนี้ก็กินกับข้าวไหม
งาเอามา
แต่พอกินลาบหมูกับเขา แต่แต่แต่ปากก็พอแล้ว
อืม
แซ่บอีหลีเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
มันก็มีข้าวด้วย
พ่อก็แซ่บเห็นไหมแม่ก็แซ่บอันนี้แกงไตปลา
มาเองมาเอง
ไข่ปลา มายามใดก็แซ่บแซ่บพี่น้องร้านนี้ยาไก่มาทางนี้กินเลย แซ่บ แกงไตปลาเป็นอะไรที่แซ่บแซ่บก็ทุกอย่างแซ่บ
มาแล้วมาแล้วแกงเห็ดมาแล้ว กินเยอะๆนะคะ
อืม
แกงเห็ดมาแล้วแม่เอาแกงแต่ปลาเทศใส่นี่ให้นะ
โอ้ยพ่อข่อย เออใส่หมด
นี่นะคะ
เอาอันนี้เด้อลูกเด้อมันสิความใจเจ้าของเออนั่นล่ะข่อยเฮ็ด
แกงเห็ดอะไรลูก
แกงเห็ดสามขอนจ้า
นี่แหละแนวข่อยชอบเออนั่น
แกงเห็ดอะไรนะ
อืมแซ่บแซ่บ
โอ้สามกรอบ
อืมแซ่บ